สดูหน่อยว่าเราอยู่ร้านนวดเนี่ยเราเพิ่มบริการอะไร แล้วเราสร้างอันที่3เนี่ยเพิ่มบริการนะ แล้วก็อันที่4คือการเพิ่มปสก.ปสก.คือประสบการณ์ ดังนั้นใครที่ฟังครูอยู่เรามาช่วยกันขยี้ตรงนี้หน่อย เพิ่มบริการอะไรบ้าง เพิ่มบริการอะไรบ้างไปแล้วนะ โอเคไป ต่อไปการเพิ่มบริการคืออันที่3เนี่ย อันที่3ราคาเราก็จะปรับได้สูงขึ้น ช่วยกันเขียนเร็วเขียนมาหน่อยค่ะ หมอนัทมีอันที่3เนี่ย การที่เราจะเพิ่มบริการ เราอยู่ร้านนวดร้านสปาเนี่ย เราเพิ่มบริการอะไรได้บ้าง เพิ่มบริการเนี่ยมันดียังไงรู้ไหม เพิ่มบริการเช่น ช่วยเขียนหน่อยเร็วทุกคน ช่วยเขียนหน่อยเร็ว ช่วยตอบครูหน่อยว่า ถ้าเราจะเพิ่มบริการ ถ้าไม่เขียนครูไม่ช่วยนะอะถ้าไม่เขียนพี่น้องใน TikTok ช่วยเขียนหน่อยค่ะ ปุญญนุชเนี่ยเพิ่มบริการยังไง โอเคนะ ปุญญนุชอยู่มันฮาม ปุญญนุชอย่าลืมมาเขียนมาหาครูใน Facebook ด้วยนะ ปุญญนุชนี่เป็นแฟนตัวยงเลย เป็นแฟนพันธุ์แท้ด้วย เพราะฉะนั้นช่วยเขียนครูมาหน่อยค่ะ เขียนใน TikTok ก็ได้ กดหัวใจมาใน TikTok มาเคาะเคาะก็ได้ค่ะ เคาะเคาะก็ได้ค่ะ เคาะเคาะนี่ได้ให้หัวใจค่ะ ทุกคนที่อยู่ใน TikTok 3 4 5 ท่านเนี่ย เคาะเลยค่ะ อุ้ยมีคนดูตั้ง 483 พี่น้องใน TikTok 483 ขอบคุณมากค่ะทุกคน ช่วยกันนะ เวลาคุณไลฟ์คุณอย่าลืมเชิญดิฉันด้วยนะ เดี๋ยวครูจะไปช่วยคุณด้วย ขอบคุณมากค่ะ ดังนั้นทุกคนช่วยกันเคาะเร็ว เขียนอะไรคะครู เขียนอย่างเงี้ย ถ้าเราเป็นหมอนวดไทยเนี่ย เราจะเขียนว่าเราจะให้บริการเนี่ย เพิ่มบริการอะไรบ้างในร้านนวดร้านสปาของเรา ยกตัวอย่างเช่น เขียนเร็วทุกคน ทุกคนช่วยกันเขียนแล้วช่วยกันเคาะหัวใจด้วย โอ้โห ขอบคุณมาก TikTok น่ารักจังเลย เวลาคุณไลฟ์คุณอย่าลืมเรียกดิฉันด้วยนะ เดี๋ยวครูจะมาชม แต่ถ้าบางทีครูไม่ว่างครูไม่ได้เข้ามาเด้อ เพราะว่าครูล้างเท้า มีนะคะ มีพี่น้องเราเขียนมาว่าล้างเท้าอินฟราเรด ฟังไว้นะ key วันนี้ครูจะบอกว่าครูได้ฟังเรื่องของ physiotherapy เขาพูดกันประชุมกันนะ key อันเนี้ยเทรนด์ใหม่ดังที่สุดและโดดเด่นมาก ใครตั้งใจฟังครูอันที่หนึ่ง เรื่องของ การซักประวัติ เมื่อก่อนเราคิดว่าการซักประวัติเนี่ยทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ อันที่หนึ่งการซักประวัติช่วยเขียนช่วยจดทีค่ะหนึ่งการซักประวัติ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเวลาลูกค้าโทรศัพท์มา ถ้าเราไม่รับก็ได้ แต่ถ้าใครเป็นคนที่ฟังครูโรสอยู่นะ ถ้าเรายุ่งอยู่เราก็ไม่ได้รับสาย เราก็สามารถมีเขาเรียกว่าระบบออนไลน์ อันเนี้ยนะ เราต้องแบ่งเป็นอย่างนี้ค่ะ หมอนัทและทุกคนเราต้องแบ่งเป็นอย่างนี้ค่ะ 1. ก่อนลูกค้าจะมาถึงเรา เราจะเพิ่มบริการอะไรบ้าง แล้วขณะที่ลูกค้ากำลังมาถึงเรา เราจะเพิ่มบริการอะไรบ้าง แล้วขณะที่เรานวดเราจะเพิ่มบริการอะไรขึ้นบ้าง แล้วขณะที่เรานวดเสร็จเราจะเพิ่มบริการอะไรคุณบ้าง คุณรู้ไหมคะ คีย์นี้แพงมาก ใครตั้งใจฟัง คุณรวยค่ะ เพราะการที่ครูโรสเนี่ยเจริญเติบโต มีรายได้ดีขึ้นดีขึ้นเนี่ย เพราะว่าครูมีการบริการในแต่ละช็อต เช่นจดเอานะ ถ้าลูกค้าโทรมาแล้วเรา บอกว่าวันนี้มันวันอาทิตย์ใช่ไหมอย่างวันนี้คุณโทรมาแล้วครูก็จะบอกว่าตอนนี้คุณมีอาการอย่างไรบ้าง ให้เราทำการปิดการขายโดยที่เราถามด้วยความห่วงใย จับความรู้สึกของลูกค้า ถามว่าคุณลูกค้าคะวันนี้วันอาทิตย์ร้านดิฉันหยุดค่ะ ดังนั้นถ้าคุณยังมาหาดิฉันไม่ได้ ดิฉันมีข้อแนะนำเนี่ยอันนี้คือการบริการโดยการให้คำพูดที่นุ่มนวลฟังแล้วสบายใจ 2. แนะนำเขาว่าถ้าเขามีอาการปวดบ้านเขามีไหมเขาเรียกว่า warmflasche บ้านเขามีไหม Bad อุ่นๆบ้านเขามีไหม Duschen อุ่นๆเพราะฉะนั้นหน้าที่ของคุณคือการให้บริการคำปรึกษาเพราะฉะนั้นคีย์อันที่หนึ่งนะถ้าเขาโทรมาเราสามารถให้คำบริการการปรึกษาได้หรือบางครั้งถ้าเราคิวว่างแล้ววันนี้ไม่ว่างเขาก็จะมาหาเราในครั้งต่อไปได้เพราะฉะนั้นคีย์วันนี้ข้อที่หนึ่งนะ คือเราต้องแยกออกว่าก่อนที่เขาจะมาหาเราเขาก็จะต้องติดต่อเราไม่ว่าทางอีเมลไม่ว่าทางโทรศัพท์ เราจะต้องถามไปถึงสาเหตุของเขาแล้วสิ่งที่เราช่วยเหลือเขาได้ในระดับเบื้องต้นนะโอเคแต่ทีเนี้ยพอเขามาถึงร้านเราเสร็จเนี่ยให้เราถามเขาว่าเรื่องของการซักประวัติและตรวจร่างกายหมอนวดที่อยู่ที่ใดก็ตามนะถ้าหากว่าคุณเนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่ในองค์กรสมาคมอะไรก็ตามขอให้คุณมี Fragebogen คุณรู้ไหมคะครูโรสเนี่ยได้ไอเดียใหม่ๆเพราะลูกค้าบอกค่ะเพราะลูกค้าบอกลูกค้ามีแต่เศรษฐีโอ้แม่เจ้า <laughs> ขอโทษทีครูวางผิดเพราะลูกค้าบอกค่ะลูกค้าเนี่ยที่เรามีลูกค้าเราแต่ละคนเป็นลูกค้ามหาเศรษฐีเพราะฉะนั้นเราจะต้องถามถึงเขาว่าเพราะเหตุอะไรหรือคะถึงอยากมานวดร้านดิฉันวันนี้ดังนั้น Fragebogen เนี่ยสำคัญมากๆบางทีเขาบอกเราหมดสุขภาพดีหมดเลยอู้สุขภาพดีจังเลยวะแต่ แต่เราอ่ะจะต้องแสดงความเป็นมืออาชีพ โดยการตรวจสุขภาพ ตั้งแต่ตรวจเลเวล1ใครเป็นลูกศิษย์ครูจะรู้ว่าเลเวล1ตรวจยังไงเลเวล2ตรวจยังไงเลเวล3ตรวจยังไงเลเวล4ตรวจยังไง แล้วเราจะสามารถวินิจฉัยได้ว่าแบบนี้แบบนี้มันจะทำให้แบบเราวินิจฉัยได้ อย่างเช่นเราให้ลูกค้าหันอย่างเงี้ย แบบเนี้ยหมายถึงอะไร เพราะฉะนั้นเราให้ลูกค้าเงยขึ้นหมายถึงอะไร นี่คือการโชว์ศักยภาพ เป็นการให้บริการลูกค้า อย่าห่วงเวลาให้เขามาก่อนเลย สัก 15 นาที แล้วลูกค้าจะรักคุณค่ะ แล้วลูกค้าจะรักคุณค่ะ อันนี้นะสำคัญ นะคะ ต่อไปเป็นการบริการเขาเรียกว่า awareness จำไว้เด้อถ้าคุณเป็นหมอนวด ถ้าคุณเป็นลูกค้า ถ้าเราไม่รับรู้ว่าเราอ่ะมีผิดปกติตรงไหน มีผิดปกติตรงไหน ถ้าเราไม่รับรู้ ถึงแม้เราดูแลไปดีแค่ไหน เขาก็ไม่รับรู้เห็นถึงความสำคัญ เพราะฉะนั้น self awareness อันนี้สำคัญมาก ตั้งกระเซีย เดี๋ยวครูขออนุญาตทัก TikTok แป๊บหนึ่งนะคะ TikTok I want to say thank you very much for all. A lot of people look at my live video. I am Rose from Rose Thai Organic Spa Düsseldorf. I would like to share my knowledge for many Thai spa business about how we prove, how we give the service for our customer, how we do our job to be professional of Thaimassage business. And I want to share. My name is Rose from Rose Thai Organic Spa Düsseldorf. Thank you very much that you want to hear and want to understand. I'm sorry, I have to talk in English. My German is good but not very good. <laughs> I'm sorry นะโอเค ไปต่อเริ่มร้อนแล้วอ่ะไปต่อนะ เพราะฉะนั้นต้องถามค่ะ การถามเนี่ยจะทำให้เราแบบหนึ่งตาสบตาทำให้ลูกค้าแบบ ถ้าเป็นลูกค้านรกเขาจะรีบออกไป เขาจะรีบอะไรก็ไม่ถูกใจ มันเป็นการ break down ระหว่าง คือครูถึงบอกว่าถ้าเราเป็นหมอนวด เราจะต้องชัดเจนในงานของเราค่ะ เราจะต้องชัดเจนในงานของเรา อ่ะ เชิญ อ่ะโอเค มีไหมอ่ะมีอยากเข้าใช่ไหมปุญญนุชปุญญนุชขอบคุณมากนะ ดังนั้นครูจะบอกว่าเราจะต้องชัดเจนนะคะ การซักประวัติการตรวจร่างกาย ดังนั้นมันช่วยให้ลูกค้าเขาเรียกว่า ถ้าลูกค้าเนี่ยบางคนนะอุ้ยครูละอยากครูจะบอกนะเขาห้ามหัวเราะ <laughs> เขาห้ามหัวเราะ ลูกค้าติ๊กมาหมดเลยค่ะ แต่ลูกค้าไม่เข้าใจไม่เข้าใจครูไม่เป็นไรค่ะ ลูกค้าจะบอกว่าลูกค้าบอกสมบูรณ์แข็งแรงหมดเลยอ่ะพี่น้องรู้ไหมนอนคว่ำไม่ได้อ่ะนอนคว่ำไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมไหล่ติด แต่เขาไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราอ่ะเราต้องตรวจเราต้องเช็คนะเราต้องตรวจเราต้องเช็คเพราะฉะนั้นช่วยตอบมาด้วยนะโอเคปุญญนุชนะโอเคเราต้องตอบเราต้องเช็คด้วยแล้วลูกค้าจะขอบคุณเรารู้ได้ยังไงวะครูได้ลูกค้าแบบนี้แหละค่ะครูต้องเช็คขาแบบไหนเช็คเข่าแบบไหน ดังนั้นครูจะบอกว่าการที่เราอ่ะไม่รู้จุดหมายเนี่ยแล้วมันจะทำให้เราทำงานไม่เป็นมืออาชีพเพราะฉะนั้นการซักประวัติตรวจร่างกายถ้าใครยังไม่ได้เป็นสมาชิกที่ไหนครูโรสยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ใครที่สนใจอยากจะเป็นสมาชิกของ Deutsche Wellness Verband ครูโรสยินดีนะคะปรึกษาครูโรสได้ปรึกษาคุณโบได้ปรึกษาคุณโรบได้หรือโดยตรงกับครูโรสได้โดยตรงเพราะว่าหนึ่งล่ะเรามีข้อมูลดีๆให้สำหรับคุณด้วยครูเรียนรู้ทุกวันจากเรื่องนี้จาก Deutsche Wellness Verband ด้วยนะคะอันนี้นะขอบคุณมากค่ะทุกคนช่วยกันแชร์พี่น้องใน TikTok ขอบคุณมากค่ะ700 670แล้วขอบคุณมากพวกเราแชร์เร็วเนื้อหานี่ดีมากค่ะพวกเรา Facebook แชร์น้อยจัง ครั้งหน้าเดี๋ยวระวังครูปิด Facebook นะโอเคต่อไปเรื่องของการเพิ่มบริการเห็นไหมคะการเพิ่มบริการแยกได้ก่อนที่เขาจะมาร้านเรานะแล้วขณะที่เขากำลังมาร้านเราตอนนี้ล่ะ กระบวนการเขาเรียกว่า Spa Journey Spa on Operation อันนี้ key เนี้ยแพง คุณรู้ไหมคำพูดของครูที่ครูบอกว่า Spa Journey นะเวลาคุณแฮชแท็กเนี่ยคุณอย่าลืมแฮชแท็กครูโรสด้วยก็ได้ชื่อว่า Rose Thai Organic Spa Düsseldorf แล้วคุณจะดังแล้วก็ไปพร้อมๆกับครูนะคะดังนั้นแฮชแท็กครูได้เพราะฉะนั้นครูจะบอกว่าเวลาคุณใช้คำว่า Spa Journey เนี่ยมันจะทำให้ลูกค้ารู้ว่าเฮ้ยนี่คือกระบวนการ on operation เหมือนเราเช่นกันน่ะถ้าเราอ่ะ อยากจะจาก A ไป B เราจาก A ไป B เราต้องเพิ่มกระบวนการอะไรเพราะฉะนั้นเหมือนที่ครูอธิบายไปแล้วใครจดได้ก็จดนะแล้วครูจะบอกว่าคลิปของครูอ่ะครูมักจะไลค์แล้วก็ลบเพราะครูบอกทุกคนเสมอค่ะว่าเวลาฟังครูโรสเนี่ยอย่าฟังเฉยๆเพราะบางคนฟังหูซ้ายแล้วเข้าหูขวาแล้วไม่ได้เอาไปปฏิบัติไปนอนหลับก็ลืมดังนั้นสังเกตดูนะว่า key ที่ครูมาสอนเนี่ยครูนำมาครูตั้งใจแล้วครูอยากแบ่งปันให้สังคมหมอนวดไทยเจริญแล้วมีความรู้ที่ถูกต้องพวกคุณจะไม่ได้เรียนผิดเรียนถูกเรียนสเปะเรียนสปะแล้วโชคดีขนาดไหนที่เรามีออนไลน์ไม่ว่า TT ไม่ว่าสีไม่ว่า TT หรือไม่ว่า FB อย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างเราสามารถ connection หากันได้นะคะ Kannst du auf Deutsch sprechen ein bisschen นะโอเค Hi Rudi, ich bin Rose von Rosethaiorganicspa Düsseldorf. Ich tut mir sehr leid, heute ich spreche Thai. Warum? Ich bin Thai-Frau und ich mag Thai Massage Business. This is Act Business für Thai Massage Gesundheit. Na? Und ich möchte teilen mein Wissen für Thai Massage Business, wie was kann man besser machen kann. Wie kann man geben unsere Kunden glücklich und besser Qualität und haben die gut effektiv. Das ist für unsere Kunden und mehr professional. Das ist in Jet, wenn wir nicht gut genug, wir kann nicht bleiben. Deswegen ich sagen und ich bin Lehrerin für die Thai-Massage. Jeder Tag ich habe auch Schulung machen und ich benutze Internet zum Helfen die andere Thai-Massage auch. Danke sehr, ne? Danke sehr, danke für Teilen. Danke. Okay. Next Mal ich spreche Deutsch. Heute nur Thai, ja? Danke. Ja. โอเคค่ะ พี่น้อง ดังนั้นครูจะบอกว่าบางทีเราไลฟ์อ่ะ พี่น้องบางคนเนี่ยหู 1,000 แล้ว Danke sehr TikTok ich liebe ich liebe TikTok อุ้ยพี่น้อง Facebook จำไว้เด้อทีหลังเนี่ยจะไม่ไลฟ์ใน Facebook แล้วดู TikTok ไปไวมาก 1,000K แล้ว เพราะฉะนั้นพวกเราอย่าลืมช่วยกันนะ โอเค เพราะฉะนั้น key ต่อไป อันนี้เป็นเรื่องก่อนมา ขณะมาอ่ะขณะที่มาหลังจากตรวจร่างกายเสร็จแล้ว ใครปุญญานุชอยากรวยใช่ไหมใครที่อยากรวย ใครที่อยากตั้งราคาแล้ว ลูกค้าไม่หายหนึ่งครูจะบอกนะครูโรสคนนี้มีอินฟราเรดตั้งแต่1ชั่วโมง39ไอโล จนปัจจุบันเนี่ย1ชั่วโมง59ไอโล คุณคิดดูอะไรแตกต่าง คือเขาเห็นถึงความตั้งใจ เพราะฉะนั้นใครที่ยังที่เปิดร้านนวดมาเนี่ย แล้วไม่มีอินฟราเรด cabinet เนี่ย คุณพลาด คุณพลาดเพราะอินฟราเรด cabinet เนี่ย คุณรู้ไหม มันช่วยให้ลูกค้าผ่อนคลายได้เร็ว แล้วลูกค้าจับต้องได้ เพราะฉะนั้น key วันนี้คุณมีแค่ warm Kissen warm Kissen จะดีในเรื่องของความผูกพัน ความอ่อนโยน แต่ถ้าใครไม่มีอินฟราเรด cabinet ไม่เป็นไร อย่างน้อยๆก็มี warm Kissen แต่มันไม่ค่อยเห็นผลเท่ากับอินฟราเรด cabinet นี่ในฐานะที่ครูโรสเปิดร้านนวดร้านสปามา ตั้งแต่ครูมาอยู่ดอยชลันเนี่ย ตั้งแต่ครูตั้งราคา 1 ชั่วโมง 39 จนถึงปัจจุบันเนี้ยมากี่ปีแล้ว และครูไม่โกหกด้วยนะ สิ่งที่ครูทำเนี่ย ครูทำแล้วครูมีประสบการณ์ แล้วมันทำให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดผลดีกับลูกค้า แล้วลูกค้าเนี่ย มันจะทำให้ลูกค้านี่คืออย่างนี้ข้อดีฟังไว้นะ ข้อดีของ Infrared Cabinet คือลูกค้าเนี่ยนั่งอยู่ในนั้น แล้วมันเป็นตู้เล็กๆนะ มันซึมเข้าไปทุกอณูขุมขนเลยค่ะ แม้กระทั่งผม แม้กระทั่งซอกทุกซอกทุกมุม แต่ถ้าเราใช้ Warmkissen มันก็จะได้เป็นบางส่วนบางส่วน แล้วทีเนี้ยครูจะบอกว่า Infrared Cabinet เนี่ยมันแทรกซึมไปทุกจุด มันถึงกระดูกเลยได้ถึง 4 มิลลิลิตร แล้วครูจะบอกนะทุกคน key วันนี้ Infrared Cabinet เนี่ย Infrared Cabinet เนี่ยมันไม่ได้กินไฟ แต่เราต้องเลือกซื้อเลือกดู เพราะ 1 ชั่วโมงมันกินไฟอยู่ประมาณ 33 เซนดังนั้นครูจะบอกว่าใครที่พูดว่าอินฟราเรดเนี่ยมันกินไฟ ครูบอกได้เลยว่าขี้จุไม่ได้ใช้จริงนะ ไม่ได้ใช้จริง เพราะฉะนั้น key วันนี้ถ้าคุณอยากรวยให้ปีนี้เป็นปีของคุณ คุณจะต้องรู้จักและเข้าใจลูกค้าให้มากที่สุด อันเนี้ยสำคัญมาก ลูกค้านะ แทบร้อยทั้งร้อยที่มาหาครูนะ ร้านครูไม่ใช่ร้านถูกๆนะ ลูกค้ามาหาครู ลูกค้าครูถึงบอกว่าครูนวดวันละ3ท่าน Jeder Tag ich Massage nur drei Kunden. Drei Kunden. Und drei Kunden ist Spezialist. Gute Kunden. Kunden liebe Thai Massage. Kunden richtig gern die Qualitätsmassage. Und ich passe alles wie VIP alles Kunden. So, this is, ich denke, wenn wir gehen zum Massage, die erste Anfang, müssen Sie gehen zum Warmtherapie. Warmtherapie wie Infrarotkabinett oder Steam oder Sauna for Hair Massage. Weil wenn wir drücken, die Muskeln, alles sehr, sehr hart. Wenn wir Massage, so viel Kunden tut weh, so viel Kunden haben Blaufleck. Und deswegen für Hair Massage müssen wir Fragebogen fragen und mit Kunden, gib Kunden zum Warmtherapie machen. อันที่สองที่สำคัญมากๆ นั่นคือ Heißfußbad. Das ist sehr wichtig. Heißfußbad macht Kunden sehr richtig runterkommen. Und die dritten, wir sagen die Aromatherapie, einatmen und aufatmen, die richtig atmen. Warum so viele Kunden lieben Rose Organic Spa? Weil ich zeige Kunden, wie richtig atmen. เพราะฉะนั้นคุณต้องรู้จักการสอนให้ลูกค้าหายใจที่ถูกวิธีด้วยนะคะ ไปต่อค่ะ หลังจากนั้นเสร็จ ถ้าคุณเนี่ยลงทุนเปิดร้าน แล้วถ้าคุณไม่มีสิ่งเหล่านี้ แล้วครูจะบอกว่านั่นไม่ใช่จุดหลัก นั่นแสดงว่าคุณไม่ได้เข้าใจลูกค้า เพราะปัจจุบันนี้ลูกค้าใครที่มีรถหรือใครที่มีอินฟราเรด cabinet ครูจะบอกว่าใครที่มี ต่างๆเกี่ยวกับ warm therapy พยายามโชว์ให้ลูกค้ารู้ว่าคุณมีอุปกรณ์อะไร คุณมีอะไร สิ่งเหล่านั้นจะทำให้คุณเนี่ย ลูกค้าเห็นคุณแล้วเป็นตัวเลือกที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้น key วันนี้สำคัญมาก key วันนี้สำคัญมาก โอเคนะ ดังนั้นครูมาบอกพวกเราเนี่ย ในสิ่งที่ครูทำแล้วมันสำเร็จ ในสิ่งที่ครูทำแล้วลูกค้าประทับใจ แล้วลูกค้า booking ต่อ booking ต่อแบบนี้ค่ะ ลูกค้าไม่ได้กลัวของราคาแพง แต่ลูกค้ากลัวของที่ไม่คุ้มค่า สวัสดีจ้า กัญญาวี สวัสดีจ้า นะ ดังนั้นครูจะบอกว่าเรื่องนี้มันสำคัญ โอเคนะ ไปต่อ เรื่องของกระบวนการ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยครูบอกไว้แล้วนะ ต่อไปเรื่องของประสบการณ์ ครูขอพักไว้ก่อนนะ เพราะว่าหนึ่งพี่น้องใน Facebook อ่ะไม่รู้ว่าแชร์ไปกี่คน แต่พี่น้องใน TikTok คุณยอดมาก ไปดูนะว่าสิ่งที่ครูทำเนี่ย ครูต้องการบอกพวกเราว่าเราจะต้องดูว่าลูกค้าเราเนี่ย เขาเรียกว่าคนที่จะรวยเนี่ย เราจะต้องทำการตลาดแบบเข้าใจและรู้จักลูกค้าให้มากที่สุดค่ะ ต้องเข้าใจและรู้จักลูกค้า Ich sage euch, ich bin Rose, ich arbeite Krankenschwester vorher und ich kann sehr gut für Anatomie, Physiologie, Pathologie. Und ich möchte nicht, dass ich bin gut alleine. Ich kenne das so viel Thai Massage auch gut, aber ich möchte, dass was ist gut für unsere Kunden. Deswegen ich bin Mitglied von Deutscher Wellnessverband und mein gut ist, ich helfe zum Safe Environment, ne? Und helfe für andere Thai-Frau, hab richtig gute Arbeiter. Weil wenn wir nicht gut arbeiten, ist nicht alleine kaputt. Ganze Thai-Massage, ganze im Welt auch.